สนามบินชื่อ Taoyuan นะ รู้จักแค่ชื่อแค่นั้นแหละ ก็ตอนนี้กำลังไป น่าจะเป็นรับกระเป๋าก่อนแล้วก็ตมแล้วก็จากนั้นเดี๋ยวไปซื้อซิม ใช่หรือเปล่า เดินออกมาจาก ตมแล้วก็มาซื้อซิมนะครับ เดินออกมาตมเลี้ยวซ้ายเลยก็ถึงเลยนะ
ไหน
ซื้อซิมเสร็จแล้วก็ เดินไป ขึ้น เอ็ม อาร์ ที นะครับที่ เมื่อกี้ พี่รปภบอกว่าที่ บี สอง ตามป้าย เอ็ม อาร์ ที ไปได้แล้วได้เลยข้างล่าง
แล้วเราก็มาซื้อ ticket ตรงนี้
มีที่ให้ Easy Card มาแล้วก็ใช้ Easy Card ได้เลยเป็นที่ Card แล้วก็ไปได้เลย ไปลงที่ไหน
เราต้อง ไปลงไทยเผา
ไทเปเมียนอีดอก
อ้าว มึงตัดออกนะอันนี้อายเขา
ไปไทเปเมียนใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้านาที ไปลงรถมาที่ไทเปเมียนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปโรงแรม
ลง
Mayer Inn ตอนนี้ไม่รู้ว่าทางออกอยู่ไหน แต่อังไปถามมาแล้ว เขาบอกว่า
ลง ลงมาก็คือ blank เลยเขาบอกว่าให้เดินตรงไปเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นบันไดแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินตรงไป
กูว่ามึงมั่วแล้วแหละ มาถึงแล้วนะครับ Mayer Inn ถึงแล้ว ที่ Mayer Inn นะคือละประมาณพันเจ็ด ห้องเล็กๆแบบนี้เลย จากไทเปเมนไป Shilin night market ก็ไปด้วยรถไฟสายสีแดงนะครับ ใครมาก็ exit หนึ่งนะครับ สนใจ
คล้ายๆกับที่ที่ไทยที่มันมังกี้ชื่อมังกี้ป่ะอันเล็กๆอ่ะ
เรียกไม่ถูกเรียกว่าอะไรอ่ะ
มาดูร้านนี้จะห้าดาวเหมือนที่แบบว่าเขารีวิวไว้หรือเปล่า มาแล้วก็ได้ผักแล้วก็ได้น้ำซุปที่ไม่เผ็ด แต่ว่าไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
รสมันเป็นไง มันเหมือน
จืดสนิทจืดสนิท
มันจืดๆแต่มันเหมือนมันเป็นแบบกลิ่นสมุนไพรอะแต่จืดๆอะ อันนี้มันเหมือนร้านแบบร้านแทงบอลเลยอะ น่าจะใช่นะ เนี่ย twenty-four hour ไต้หวัน Sport Lottery ด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะไป Sun Moon Lake กัน ก็ไปขึ้น ที เอช เอส อาร์ ที่ไทเปเมนนะ เราจองมากับแอป เค เค Day แล้วใช่ไหมแล้วก็เราจองตั๋วไปแล้วด้วยก็มาขึ้นตั๋วตรงนี้นะ ป้ายสีส้มๆ ภายใน ที เอช เอส อาร์ นะ เราจองแบบ Reserve Seat มา เขาก็จะ fix seat มาให้เราเลยอยู่บนบัตร โอ้ถึงไถจงแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ยังอยู่ในสถานี แล้วก็เดี๋ยวลงไปซื้อตั๋ว รถด้านล่างนะ ตั๋วรถ Sun Moon Lake Pass มาแล้วนะ ก็จริงๆตามรีวิวอ่ะมันให้ซื้อบัตร Sun Moon Lake Alishan Pass ด้วย แต่ว่าเหมือน คุยกับป้าคนขายตั๋วแล้วแกบอกว่า แกบอกว่าเหมือนเราไม่ได้จองรถมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยทั้งที่เราส่งเมลจองไปแล้วแล้วเขาก็ตอบตกลงมาแล้ว ก็เลยอาจจะไปซื้อตั๋วที่ Sun Moon Lake อีกที
ใช้เวลาเดินทางไปที่ Sun Moon Lake ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ลงรถแล้วถึง Sun Moon Lake แล้วครับ เดี๋ยวเดินไปเก็บกระเป๋า ยู Lake Backpacker เขาให้เราฝากกระเป๋าไว้ก่อนแล้วก็เช็คอินได้ตอนเย็น
เรากำลังจะสั่ง milk tea แต่ว่าไม่มีไข่มุก
ชาแก้วแรกในไต้หวัน ดูแบบว่า
เหมือนชาชงเลย
ไอ้ชาชงยี่สิบบาท ขอกินบ้างด้วย
มันมีกลิ่นใบชาแล้วก็เป็นแบบว่ามันๆอ่ะ
อืม
อร่อย
ก็โอเค
แต่ไม่มีไข่มุก
ข้าวผัดมันแพ็บ อืม มัน
มันเป็นอ่าวานิลาพัฟ
เป็นพับวานิลาใส่ไข่มุกเปล่า
อืม ไม่ได้ใส่เมื่อกี้ไม่ได้บอกให้เขาใส่
เอ้า
อืม อร่อย กรอบ
มีอะไรไม่อร่อยบ้างออกกล้องอ่ะ
กรอบนอกนุ่มใน อร่อยหมด ไม่หวาน มันมันดี ยำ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 
ก็มาที่ท่าเรือฉุยฉุยเช่สักอย่างนะ เราก็จะเอาพาร์ทมาแล้วเขาก็จะเขาก็จะแป๊มมือสีแดงๆนี้ให้ อืม เหมือนเรือเขาก็จะมีรอบออกนะทุกสามสิบนาทีหรือเปล่าไม่แน่ใจ อืม กินมาก อืม เรามาถึงท่าเรือแรกแล้วนะครับ ชื่อสวนกวางอะไรสักอย่าง สวนกวางเรียกว่าสวนกวางแล้วกันเขาบอกว่าที่นี่จะมีวัดพระถังซัมจั๋งไปเดินไปพอสมควร ตามรีวิวแล้วเขาบอกว่าเดินไปเจ็ดแปดร้อยเมตร แต่เหนื่อยมาก ตอนนี้ตากล้องเริ่มท้อแล้วไป
ออกมาถึงท่าเรืออีเต้า
ใช่แล้วไงต่อ
ท่า ท่าเรือนี้จะเต็มไปด้วยของกิน กิจกรรม มีปั่นเป็ดด้วย มีกระเช้าให้นั่ง
อืม
แต่ว่าท่าเรือเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลย มีแต่วัด
<laughs> ไม่มีอะไรมีวัดมีวัดสองที่
กับไข่ต้ม
ไข่ต้มใบชาไม่ได้กินเหมือนกัน
ก็ท่าเรืออี้เต่าก็จะมีของกินแบบว่าเป็นแบบแนวสตรีทฟู้ดเยอะมาก
อืม อืม
มีให้เลือก
แนะนำเลยแบบ มาแวะกินที่นี่ได้เลยแบบวางแผนถ้าเที่ยวนะก็ ท่าที่สามนี่ก็หาอะไรกินพอดี อังกินอะไรไม่ได้เลยบอกว่ามันเกิน เลยมาแวะร้านติ่มซำ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นไง หลังจากหาอะไรกินแล้วเราก็เดินทางไปที่ กระเช้านะเขาเรียกไงนะกระเช้าปะ
ใช่
โรปเวย์อะ ไกลเหมือนกันประมาณ <laughs> ประมาณ
แปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อย แปดร้อยเก้าร้อยเมตรอะ สิบนาทีได้เดิน ระหว่างทางเดินไปโรปเวย์มีคนมาตั้งแคมป์ด้วย
รถบ้านของแท้
ถึงตรงโรปเวย์แล้วขึ้นมาชั้นสองเลยข้างล่างเหมือนจะเป็นที่ขายตั๋วแต่ว่าไม่มีใครอยู่แต่เรามีตั๋วแล้ว
มันต่างยังไงวะ
ใส่ก็ไม่ใส่เขาว่าว่าสั้น
อ๋อนี่ไง
สูงอะหูอื้อเลย
ไอ้สูง
เสียวอีกแล้ว ตอนแรกกูเอาเอาแบบใสไม่ใสกูชักไม่อยากใส่ละกูกลัวละ
เมื่อกี้ยังไม่รู้สึกน่ากลัวขนาดนี้เลย
เมื่อกี้ยังไม่มีอะไร
แต่ว่าพอขึ้นมาสูงๆแล้วน่ากลัว
เออ
แต่ก็วิวดี
เสียวอ่ะ
โอ้ยนี่
เหี้ยกล้ามองลง กลัวการเดินไปแล้ว พอห้องนอนจริงเขาพาเรามาเหมือนเป็นอีกตึกหนึ่งนะใกล้ๆก็เป็นห้อง เหมือนเป็นห้องแยกแหละแล้วก็เป็นห้องน้ำรวมเป็น share bathroom นะ ห้องก็โอเคนะเป็นเตียงสองชั้นก็ เล็กนิดนึงแต่ก็โอเคอะ แล้วก็พื้นที่ส่วนกลาง เสียอย่างหนึ่งคือไม่ค่อยมีของกินใกล้ๆร้านพอดีร้านใกล้ๆที่เดินใกล้ๆมันปิดพอดี คราวนี้ต้องไปไกลเลยต้องเขาแต่ยังดีเขามีจักรยานให้ยืม โอเคเดี๋ยววันนี้น่าจะพักแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ครับ ก็วันนี้วันที่สามนะครับก็วันนี้เดี๋ยว จาก Sun Moon Lake เดี๋ยวเราไปที่ Alishan กัน ก็จาก Sun Moon Lake ไป Alishan เนี่ยมันต้อง จองตัวเออรถบัสไปก่อนนะซึ่ง ผมเข้าใจว่าตามรีวิวมันจะมีรถบัสของนันเตากับหยวนหลินแต่ว่าของนันเตาเนี่ยผมลองเมลไปแล้วไม่ตอบแต่ว่าของหยวนหลินเนี่ยเขาตอบมาว่าโอเคเขาจองที่ให้เราแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ให้โค้ด ที่เป็นโค้ดจองหรืออะไรนะแต่ว่า เมื่อกี้พอดีถามมันมีคนสิงคโปร์ที่เขาเดินทางมาจาก Alishan มาที่ Sun Moon Lake พอดีเขาก็นั่งตัวหยวนหลินเหมือนกัน แล้วเขาก็บอกว่าเออโอเคมันก็แค่จองเมล จองไปทางเมลเหมือนกันก็คิดว่าน่าจะโอเคนะก็รถออกแปดโมงเดี๋ยวเราก็เก็บของเก็บของแล้วก็ ไปกันเลยครับผม จองเมลไปเหมือนกันเขาบอกว่าเขาจองไปสองสามรอบเพราะว่าเหมือนมันจองแบบไม่จองอ่ะจองแล้วแบบมันไม่มีอะไรตอบกลับเท่าไหร่ตอบแค่ว่าการจองแบบสำเร็จแล้วอะไรเงี้ย ก็มาถึงแล้วนะครับรถบัสจะจอดตรงนี้นะ แล้วรถบัสมาตรงนี้ก็จะมีเซเว่นให้หาอะไรกินด้วยก่อนที่จะเข้าไปที่อุทยานจริงๆก็โรงแรมเราเดินไปจากตรงนี้ประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะครับก็ไปกันเลย มีคนแตกแล้วหนึ่ง ตอนนี้หมอกหนักมาก ตอนเช้าแบบ ตอนเช้ามีแดดอยู่ดีก็แบบหมอกลงโคตรหนักเลย งุยนึกว่าอยู่ในเมฆ
เย็นสบาย
เข้ามาในเขตอุทยานแล้ว ชักมือชักมือจริงๆทำหน้าขี้เกียจอีกนะ
นั่งไปแล้วหนึ่งรอบ
มันเป็นทางเดินแบบทางเดินยาวไปเรื่อยๆวันนี้ ตามรีวิวแล้วเราต้องเดินห้ากิโล
โอ้ยจริงปะเนี่ยมึงไม่บอกกูก่อนล่วงหน้าบี
ไม่อยากบอกเดี๋ยวมันหมดกำลังใจ เราต้องเดินประมาณห้ากิโลวันนี้
ท้อเลยอ่ะ
โอเคแล้วเราก็นั่งรถไฟกลับไปตามสถานีเรื่อย
ไม่ไหว
ๆมันงอแงแล้วมันงอแงแล้ว
ไปนั่งตรงนั้นก่อนเลย
มันงอแงแล้ว ให้มันอยู่ตรงนั้นให้มันนั่งรออยู่ตรงนั้นเราไม่สนเราก็ไปเที่ยวของเราไปเรื่อย เราเดินจากเซาปิงมาเรื่อยๆ แล้วก็ จะมาถึง Sister Pond นะ Sister Pond ตำนานว่าไว้อย่างไร เพิ่งเปิดมาเมื่อกี้อ้าว
เขาบอกว่าพี่น้องสองคนรักผู้ชายคนเดียวกัน แล้วก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะให้ใครเป็นคนเลือก ก็เลยกระโดดน้ำตายทั้งคู่
เขาบอกว่าไม่อยากมีปัญหาไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ ผิด
เอาไง
ผิด
ตอนนี้เราเดินเลย Sister Pond มานะครับ มันเป็นเหมือนอะไรป่าต้นสนป่ะ ไม่รู้ว่าเห็น แต่เห็นเวลาใครมาอาลีซานคือมุมนี้แบบต้องถ่ายรูปอ่ะ
อืม
อืม แล้วก็จัดไปหน่อย เมื่อกี้มีป้าเดินผ่าน
ตด
เดินผ่านกล้อง เดินผ่านไม่พอไอ้เหี้ยตดใส่ กูเลยรีบวิ่งหนีมา เพราะเริ่มได้กลิ่นแล้ว
อากาศดีมาก เย็น
อากาศดีมาก เย็นสบาย หลังจากที่ ไปดู Secret Tree มาแล้ว มันต้องเดินกลับมานิดนึงนะ เพื่อไปที่สถานีรถไฟ Secret Tree Station รถไฟรอบสุดท้าย สิบหกสามสิบ นะ
อุ้ยสาม
ต้องรีบแล้ว
อ่ะสาม
เดี๋ยวจะได้เดินกลับ เชื่อทางไปสถานีแม่งคือแบบ
เหมือนยิ่งไปยิ่งลึกเลย
เหมือน เออ เหมือนเข้าป่า เหมือนไปไหนไม่รู้อ่ะ น่ากลัวชิบหาย เนี่ย
น่ะ
ยังดีมีป้ายบอกก็ยังแบบพออุ่นใจหน่อย เกือบเดินกลับแล้ว
คนละร้อย
อืม เรามาที่ สถานีรถไฟ Secret Tree นะ ก็นั่งกับอลิซานคนละร้อย
เราได้ตั๋วมาแล้วเป็นรถไฟโบราณสีแดงๆ
神木车上广播，下午四点三十分，
นี่ตั๋ว หนึ่งร้อยบาท เอ้ยหนึ่งร้อยดอลต่อคน
下午四点三十分是开往阿里山的末班。
กับอาลีซานใช้เวลาประมาณเจ็ดนาที เขาบอกว่า หนึ่งจุดห้า โลนะ แป๊บเดียวก็น่าจะถึง กลับไปถึงอาลีซานแล้วก็มาหาของกินนะ เขาบอกว่าอยู่ชั้นสอง ทางลงบันไดชั้นสอง
มันมัน
มีอะไรอร่อยบ้างนะมึง
ไม่มีอะไรหรอก
ถึงแล้วนะครับ หัวฟ่งวิลล่า โรงแรมที่อาริซานนะ ก็ห้องไม่ใหญ่มาก เลือกมาเป็น twin bed เพราะว่านอนกลน โอเค ตกลงที่อาริซานเนี่ย เออ จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าอ่ะ ต้อง ต้องซื้อตั๋วก่อน สิบหกจุดสามศูนย์ นะ ก็คือต้องซื้อตั๋วไปเลยตั้งแต่ ตั้งแต่วันเนี้ย ซึ่งพรุ่งนี้เรา เราไม่น่าได้ไปกันนะ เพราะว่า เออ คิดว่าพระอาทิตย์มันคงมองไม่เห็นอยู่แล้ว แล้วก็เหนื่อยไปไม่ไหว อังขี้เกียจไป ก็พรุ่งนี้คงนอนยาวอะไรเงี้ย แต่ว่าดูข้อมูลแล้วนะ ก็คือต้องซื้อตั๋วก่อน สิบหกสามศูนย์ แล้วก็ไอ้รถไฟที่กลับจากตัว Sacred Tree อ่ะ มันก็กลับ สิบหกสามศูนย์ พอดี เพราะฉะนั้นจริงๆเราควรจะต้องซื้อตั๋ว ที่สถานีอาริซาน station ตั้งแต่ก่อนที่เราจะออกไปเที่ยวแล้วน่า น่าจะดีกว่า อืม โอเค วันนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยวต่อกับไทเป